การไม่มีที่ไม่ใช่ปัญหาในการปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกผักด้วยกันนะครับ นี่ ที่ตรงนี้ เป็นที่เล็กน้อยแต่ผมก็สามารถปลูกทุกอย่างให้อยู่ด้วยกันได้ครับ ดูต้น ต้นนี้ผมก็ปลูก นี่ครับ ต้น ฝรั่ง ข้างหน้าผมก็มี นี่ครับ ต้นละมุด ตรงนี้ที่ ตรงหน้าผมเนี่ยก็ปลูกนี่ครับหอมแบ่ง แล้วตรงนี้ก็เป็นกุ้ยช่ายครับ กุ้ยช่ายครับผม กำลังสวยเลย ปลูกแค่ ประมาณสิบวันอยู่ครับ ก็ตรงตรงนี้มัน ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ ว่ามันจะไปทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกอะไร นี่ออกโตไม่ดีนะครับ ตรงพืชผักตรงที่ผมปลูกเนี่ยมันเป็น พืชผักอายุชั่วคราวนะครับ เราก็ปลูกตรงตรงนี้ไปเนาะ พอถึงเวลาแล้วก็ เราก็จะเอาของมันออก ผลผลิตออกมา แล้วก็ต้นพวกนี้ก็โตได้พอดีครับ อย่าง ต้นละมุดเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ มันก็จะโต นี่เนาะโตจนเก็บผลผลิตได้ครับ ส่วน นี่กุ้ยช่ายที่ผมปลูกตรงเนี้ยใกล้ๆมันเนี่ย ก็อายุสามปีเมื่อไหร่ก็สมควรจะย้ายออกนะครับ เพราะว่ามัน จะเนี่ย จะไม่โตไปกว่านี้ แล้วก็ควรขยาย ไปที่อื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเคลียร์พื้นที่ไปให้ต้นละมุดใหญ่ขึ้นมาครับ ตรงนี้ข้าง ข้างๆนี่ผมก็มี ต้นทุเรียนอีก เนาะ แล้วตอนนี้ อันนี้ผมก็เพาะนี่ครับเมล็ดพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นด้วย ตัวนี้ก็เป็นต้นหอมที่มัน นี่ครับโตเริ่ม แทงยอดแทงเนี่ยออกมาละ ก็ทุกอย่างสามารถปลูกด้วยกันได้หมดครับ ไม่ใช่ว่าต้องมีอะไรที่อะไรเยอะแยะ นี่ ถึงจะปลูกนั้นอันนี้ได้เนาะอันนี้เป็นการปลูกผสมผสาน ทีละเล็กทีละน้อยครับค่อยๆขยายไปเอา นะครับ ตัวนี้ก็ฝรั่งของผมก็ออกดอกมา เริ่มเยอะแล้วเนี่ย เป็นลูกเป็นผล ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ผมทำผักสวนครัวเนี่ยครับ เดี๋ยวดูนี่ฝรั่ง อาณาเขตไม่เยอะครับ แต่เราต้องบริหารพื้นที่ให้ สามารถปลูก ทุกอย่างใช้ทรัพยากรให้คุ้มที่สุดครับ นี่ผมก็มีตั้งหลายอย่างอยู่ในที่เดียวกันเนาะ ผมก็คำนวณว่าเวลามันโตมันจะใช้เวลากี่ปีอะไรที่ปลูกระยะสั้นมาแล้วก็มาแซม ในพื้นที่นี่ครับ แล้วก็จะทำให้ ปลูกอันนั้นอันนี้ได้นะครับ ค่อยๆจัดการไปครับ พอมันเริ่มโตขึ้นก็ค่อยเนี่ยขยายพื้นที่ไปตรงจุดอื่น ไม่ไม่มีปัญหาครับ ครับผม การใช้สอยพื้นที่ ให้มีประโยชน์ที่ที่สุด คุ้มที่สุดก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้ดูคลิปหน้ากันต่อวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ